ก็มาเรียบร้อยเนาะ ครับ เรียบร้อย ศาลาบอกไฟเรียบร้อยหรือยัง รางวัลอายุ เดี๋ยวถ้าแกะได้นะครับ ก็ช่วยมาบอกนะครับเนอะ ครับ ซึ่งวาระสุดท้ายของป่ออุ้ยอ้วนคำคง ทราบข่าวจากลูกหลานว่าท่านได้ ล้มป่วย เดือนปลายนะครับก็ได้ด่วนจาก ลูกหลานญาติพี่น้องไปอย่างบ่มีวันกลับ ซึ่งในขณะนี้ก็ได้เดินทางมาถึงวาระสุดท้าย อาจจะได้ทำการ ประชุมเพลิงศพ ถึงเป็นเจ้าจ้างมหาเศรษฐี จื่อเสียงบ่ดีบ่มีไผอวดอ้าง ป่ออุ้ยอ้วนคำคง72 ปีแม่นตายกระด้างยังมีคนอวดอ้างละไว้ ดินสู่ดินลมสู่ลมไฟสู่ไฟน้ำสู่น้ำบัดนี้ร่างไร้วิญญาณของพ่ออุ้ยจะได้กลับคืนสู่ธาตุทั้งสี่ กับผมในนามลูกหลานญาติพี่น้องเจ้าภาพ ขอได้รับเกียรติเรียนเชิญท่านรองพัฒน์ไทยบน ได้เป็นท่านที่กดสวิตช์ประชุมเพลิงขอเรียนเชิญครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมาปยา มาสตเมธัมมากุศลายาสมิสมาเกกามาวาจาลังกุศลจิตตัง โหติโสมานัสสะหกตังญาณสัมปโยตังโลกาลัมมานังวาส
ครับ บัดนี้เทวดา
ตั ง
จะได้นำไฟติด
วาลาสาลัมมานังวาโพธาปาลัมมานังวาธัมมาลัมมานังวายะ
ลงมาสลายล่าง ของปออุ้ยอ้วนคำคง อายุ 72 ปี
ปานาลปตาส
นะครับ เป็นครั้งสุดท้ายวาระสุดท้ายลูกหลานญาติพี่น้อง
มิงสัมมาเยปัสโสโหติอวิเกโปโหติเยว
จะได้ร่วมกันส่งสการ
ปานัง
นะครับ
สมัยเยอัญเยปิอติปฏิจจสมุปปนารู มาอิเมตัมมากุศลา เหตุปัจจ
ครับ
โยอารัมมณปัจจโยอธิป
ปออุ้ยอาจจะคง หาอะไรตังลูกหลาน
ติ
กับญาติพี่น้อง
อนันต ละปัจจโยสมานันต
จะได้ ก็ลูกหลานญาติพี่น้องจะได้ทำพิธีส่งสการตามจารีตประเพณี
ละปัจจโยสหชาต ปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยา
ขอให้พ่ออุ้ย ได้ปงได้วางตังไห่ตังนาที่บ้านที่สวน
อุป นิส ยปัจจโยปุเรสัตตปัจจโยปัสสะสัตตปัจจโยอาเสว
นะครับโอ้ เทวดาเกิดยากที่จะเผา เจิญเน้อเทวดาได้นำไฟทิพย์
นา กัมมปัจจโยวิปากาปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคา
ลงมาสลายร่าง พ่ออุ้ย นะครับ
สัมปยุตตาปัจจโยวิปยุตตาปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิ วิกตาปัจจโยอวิกตาปัจจโย
เทวดาลงมาจุดเลยเน้อ จุดสลายร่าง ครับวันนี้มีบอกไฟส่งสการหลายอย่างครับ มีตึง เทวดามีตึง บอกไฟควันสีบอกไฟกังหันบอกไฟต้นเตียน บอกไฟเข้าตอกครับ ทำคือ กับบอกไฟแต่ละอย่างนี่ต่างออกในถังเด้อพี่น้อง ครับเหมือนเสมือนหนึ่งปออุ้ย ได้ข้ามสาตั้งสาครเข้าสู่ยังป่าที่อุดมสมบูรณ์ ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารครับ นี่เป็นห้อง บอกไฟต้นเตียนครับพี่น้อง ครับ มีบอกไฟก็ดีไปแหมอย่างเนาะบ่เหตุกลับบ้านกันครับ ใครพอบอกไฟ <laughs> ถ้าบ่มีบอกไฟนี่เหตุกลับบ้านก่อนท่านพระคุณเจ้าก่อน <laughs> นะครับ จึงบอกไฟจ้างฮ้องนะครับ เขียมมาครับ ศาลาไฟจ้างฮ้องบ่ค่อยมีนะครับ มันแป๋งยากกับกันเหลาไม้บ่ดีก็บ่ดังเนาะ ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเนอะ ในนามเจ้าภาพ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ที่ได้เดินทางมาร่วมส่งสการดวงวิญญาณของป้ออุ๊ยอ้วน คำคง จงไปสู่ภพภูมิตี้ดีนะครับเนอะ บัดนี้ลูกหลานญาติพี่น้องได้ทำบุญตั้งแต่คืนแรกจนถึงวันสุดท้ายวันนี้ ขอหื้อป้ออุ๊ยจงได้รับ จงเป็นตบะเดชะ เป็นเกิ่นเงินเกิ่นคำ นำดวงวิญญาณของป้ออุ๊ยได้ไปสู่ภพภูมิตี้ดีครับ รถฮับส่งท่านพระคุณเจ้านะครับเนอะ เตรียมตั๋วหื้อเรียบร้อยครับ ขอบคุณปี้น้องป้อบ้านแม่บ้านในบ้านห้วยสา ขอขอบคุณปี้น้องบ้านฮ่องก้อมอำพร ปี้น้องบ้านร่องเก่าร่องใหม่ ปี้น้องต่างบ้านต่างจอง ปี้น้องบ้านผาลาด ตี้ได้เดินทางมาร่วมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเนอะ นะครับ ลูกหลานญาติปี้น้อง เรียนเชิญตี้บ้านซบเย็นอีกครั้งนึ่งนะครับ ปี้น้องบ่หีบกลับบ้านกลับจอง กันถ้ามามีภารกิจก๋านงานจะหีบกลับบ้านกลับจอง ก็ขอท่านได้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยทุกท่านทุกคนนะครับ กับผมได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกร หากว่าผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ
น้ำเจ้าล่ะ
เราไปห้ามมันมุนตรวจไปบ้านเลยเนาะ
จะไปไหนจ้า
เออ ปล่อยไปเข้ามาแล้ว มีลูกเจ็ดคน แม่ญิงหมด ออ่างหมด ไฟมันบ่ลุกแฮงๆ งานฌาปนกิจศพลุง งานฌาปนกิจศพป้ออ้วน คำคง อายุ 72 ปี วันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2564